สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูน้ำหมอกในรายวิชาคณิตศาสตร์ ครูจะสอนพวกเราในเรื่องของโจทย์ปัญหาเศษส่วน อันดับแรกเลยนะคะ นักเรียนจะต้อง นึกก่อนว่า การที่เราจะอ่านโจทย์ให้เข้าใจนั้น เราจะต้องเข้าใจก่อนว่าโจทย์ถามอะไรเรา โจทย์กำหนดอะไรมาให้ แล้วเราจะใช้วิธีอะไรในการหาคำตอบ แล้วได้คำตอบเท่าไหร่ แบบนี้ต้องไปทีละขั้นทีละขั้น ที่มาดูการอ่านโจทย์ต้องอ่านโจทย์ให้เข้าใจก่อน เราถึงจะสามารถที่จะไปทำวิเคราะห์โจทย์หรือว่าแสดงวิธีหาคำตอบได้ อ่านโจทย์อันดับแรกก่อนค่ะ พ่อใช้น้ำมันทอดปลาไปเศษสองส่วนห้าลิตร แล้วยังเหลือน้ำมันอยู่ครึ่งลิตร เดิมมีน้ำมันอยู่เท่าใด เพราะฉะนั้นในโจทย์ข้อนี้นะคะ ให้นักเรียนดูก่อนว่าโจทย์ถามอะไรเรา ก็คือโจทย์ถามว่าเดิมเนี่ยมีน้ำมันอยู่ในขวดเท่าใด นี่คือสิ่งที่โจทย์ถาม แล้วโจทย์กำหนดอะไรมาให้ สิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ก็คือ พ่อน่ะใช้น้ำมันทอดปลาไปแล้วเศษสองส่วนห้าลิตร และอะไรอีก เหลือน้ำมันอยู่ครึ่งลิตร สิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้มีอยู่สองส่วนนะคะ ก็คือใช้ไปเศษสองส่วนห้าและเหลืออยู่ครึ่งลิตร นักเรียนจะต้องเปลี่ยนจากคำว่าครึ่งลิตรเนี่ยให้กลายมาเป็นเศษส่วนก่อน ครึ่งลิตรก็คือเศษหนึ่งส่วนสอง อ่ะ วิธีคิดนะคะ วิธีคิดโดยการวาดรูปออกมาก่อน สมมุติ อ่ะ อันนี้คือขวดน้ำมัน การที่เราจะใช้น้ำมัน มันก็ต้องหายจากข้างบนออกไปใช่ไหมคะ เมื่อเราเทน้ำมันออกจากขวด ก็คือให้ด้านบนนี้คือส่วนที่เราใช้ไปแล้ว เนี่ย อันนี้คือใช้ไปแล้วนะคะ ใช้น้ำมัน ไปเศษสองส่วนห้าลิตร อ่ะ แล้วก็ส่วนพื้นที่ด้านล่างตรงนี้ก็คือส่วนที่น้ำมันมันเหลืออยู่ครึ่งลิตร คำว่าครึ่งเขียนเป็นเศษส่วนได้เป็นเศษหนึ่งส่วนสองลิตร แต่โจทย์ถามเราว่าเดิมมีน้ำมันอยู่ในขวดเท่าใด เดิมก็คือมีทั้งหมดเนี่ยในขวดเนี่ยก่อนที่จะใช้น้ำมันมีอยู่เท่าใด นั่นแสดงว่านำจำนวนเศษส่วนทั้งสองจำนวนนี้มาบวกกัน เราก็สามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้เลยว่าเศษสองส่วนห้าบวกกับเศษหนึ่งส่วนสองเท่ากับช่องว่างแบบนี้ได้เป็นประโยคสัญลักษณ์แล้ว นั่นแสดงว่าเรารู้ว่าจะต้องนำมาบวกกัน วิธีทำให้ลอกโจทย์ไปตามลำดับเลยนะคะ พ่อใช้น้ำมันทอดปลาไปเศษสองส่วนห้าลิตร ยังเหลือ แล้ว ยังเหลือ น้ำมัน อยู่ครึ่งลิตร เราไม่ต้องเขียนคำว่าครึ่งลิตร แต่เราเขียนเป็นเศษส่วนเลยได้ เศษหนึ่งส่วนสองลิตรนั่นเอง เพราะว่าคำว่าครึ่งลิตรก็หมายถึงเศษหนึ่งส่วนสองนั่นเองค่ะ ทีนี้โจทย์ถามว่าเดิม มีน้ำมันอยู่ ก็เอาสองจำนวนมาบวกกัน ก็คือเศษสองส่วนห้า บวกกับเศษหนึ่งส่วนสอง การที่เราจะบวกเศษส่วนได้นั้นต้องทำส่วนให้เท่ากันโดยการหาคอรนอของตัวส่วน ห้ากับสอง ไม่มี ไม่มีตัวคูณร่วม เพราะฉะนั้นจับคูณกันได้เลย ห้าคูณสองได้สิบ ทำส่วนให้ได้เท่ากับสิบ ถึงจะบวกกันได้นะคะ ก็จะได้เป็นอ่ะวงเล็บแรกเปลี่ยนเศษสองส่วนห้าก่อน ห้าคูณสองทั้งเศษและส่วน ต่อไปบวกกับเศษหนึ่งส่วนสอง สองคูณเลยให้ได้สิบ ก็คือสองไปคูณห้าทั้งเศษและส่วน แบบนี้ หาคำตอบในวงเล็บแรกก่อน สองคูณสองได้สี่ ห้าคูณสองก็ได้สิบ อ่ะ เครื่องหมายบวกเหมือนเดิม หาคำตอบในวงเล็บที่สอง หนึ่งคูณห้าได้ห้า ส่วนด้วยสิบ สังเกตว่าตัวส่วนเท่ากันแล้วนะคะ นำเศษบวกกันได้เลย ก็ตอบเศษเก้าส่วนสิบ อ่ะ เรียบร้อยค่ะ ข้อนี้ เวลาตอบให้นำสิ่งที่โจทย์ถามมาตอบ เดิม มีน้ำมันอยู่ในขวด เศษเก้าส่วนสิบ หน่วยเป็นลิตรนะคะ อ่ะ เรียบร้อย นี่คือตัวอย่างแรกค่ะ ไปดูตัวอย่างต่อไปค่ะ ตัวอย่างที่สอง อ่านโจทย์ให้เข้าใจก่อน ใบบัวมีอายุหกเศษหนึ่งส่วนสี่ปี ใบบุญมีอายุน้อยกว่าใบบัวหนึ่งเศษห้าส่วนหกปี ใบบุญมีอายุเท่าใด โจทย์ถามอะไรเรา เราก็ต้องรู้ก่อน โจทย์ถามว่าใบบุญมีอายุเท่าใด แล้วโจทย์กำหนดอะไรมาให้เราบ้าง สิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ก็คือใบ ใบบัวมีอายุหกเศษหนึ่งส่วนสี่ปี และก็ใบบุญมีอายุน้อยกว่าใบบัวหนึ่งเศษห้าส่วนหกปี มีสอง ส่วนที่โจทย์กำหนดมาให้เรา เพราะฉะนั้น ก็ลองพลอตออกมาเป็นรูปภาพก่อนนะคะ เราก็จะได้เป็นอายุของใบบัวก่อน เพราะใบบัวมีอายุ อ่ะ อันนี้คือใบบัวนะคะ ใบบัว มีอายุ หกเศษหนึ่งส่วนสี่ปี โจทย์บอกว่าใบบุญอายุน้อยกว่า ถ้าใบบัวเนี่ยทั้งหมดเนี้ยเป็นอายุของใบ ใบบัว ใบบุญน้อยกว่า ใบบัวอยู่ หนึ่งเศษห้าส่วนหกปี นั่นแสดงว่าแท่งหรือรูปภาพของใบบุญจะต้องสั้นกว่าใบบัว อันนี้ใบบุญนะคะ อ่า เห็นไหม เขาบอกว่าใบบุญน้อยกว่าใบบัวอยู่หนึ่งเศษห้าส่วนหกปี อยากรู้ว่าอายุของใบบุญเนี่ยมีอา มีอายุเท่าไหร่ ก็คือส่วนที่สั้นๆเนี้ย ทำยังไงคะถึงจะรู้ ก็คือให้เอาจำนวนที่เยอะก็คือเอาอายุของใบ ใบบัวไปลบกับ ส่วนต่างหรืออายุในส่วนที่เขาบอกว่าใบบุญมีอายุน้อยกว่าใบบัวเอาไปลบออก ก็จะได้เป็นอายุของใบบุญ เราก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์ว่าเป็น หก เศษหนึ่งส่วนสี่ ลบ หนึ่งเศษห้าส่วนหก เท่ากับช่องว่าง ได้เป็นประโยคสัญลักษณ์เรียบร้อย เขียนแบบนี้นะคะ ต่อไปวิธีทำให้ลอกโจทย์มาเหมือนเดิม ใบบัวมีอายุ หกเศษหนึ่งส่วนสี่ปี ใบบุญ มีอายุน้อยกว่า ใบบัว หนึ่งเศษห้าส่วนหกปี โจทย์ถามว่าใบบุญมีอายุเท่าใด ใบบุญ มีอายุ ไม่ต้องเขียนคำว่าเท่าใดนะคะ ให้เราไปแสดงวิธีทำได้เลย ตัดคำว่าเท่าใดออกตอนตอนสรุป ใบบุญมีอายุเราก็เขียนลอกประโยคสัญลักษณ์ของเรามา หกเศษหนึ่งส่วนสี่ลบกับหนึ่งเศษห้าส่วนหก ถ้าเจอโจทย์ที่เป็นจำนวนคะให้เปลี่ยนเป็นเศษเกินให้หมดเลย ก็จะได้ว่า ยี่สิบห้า ส่วนด้วยสี่ ลบกับตัวที่สองเปลี่ยนให้เป็นเศษเกิน หกคูณหนึ่งได้หกบวกห้าก็เป็นเศษสิบเอ็ดส่วนหก ต่อไปต้องทำส่วนให้เท่ากันก่อน ถึงจะลบกันได้ หาคอรนอของสี่และหก มีตัวคูณร่วมก็คือสอง สองคูณอะไรได้สี่ก็คือสองคูณสอง สองคูณอะไรได้หกก็คือสองคูณสาม จับสามจำนวนนี้คูณกัน สองคูณสองคูณสาม ได้เท่ากับสิบสอง นั่นแสดงว่าเราต้องทำส่วนให้ได้เท่ากับสิบสอง เราถึงจะลบกันได้ เปลี่ยนเศษส่วนตัวแรกก่อนเลยค่ะ ยี่สิบห้าส่วนด้วยสี่ คูณอะไรให้ได้เท่ากับ สิบสอง สี่คูณสามได้ สิบสอง ก็ต้องเอาสามไปคูณทั้งเศษและส่วน ลบกับวงเล็บเปิด สิบเอ็ด ส่วนหก หกคูณสองได้ สิบสอง ก็ต้องเอาสองมาคูณทั้งเศษและส่วนแบบนี้นะคะ ยี่สิบห้าคูณสามได้ เจ็ดสิบห้า ส่วนด้วย สิบสอง ลบ ยี่สิบสอง ส่วน สิบสอง ตัวส่วนเท่ากันแล้วนำเศษมาลบกันได้ค่ะ เจ็ดสิบห้า ลบ ยี่สิบสอง ก็จะเหลือ ห้าสิบสาม ส่วนด้วย สิบสอง สังเกตว่าคำตอบที่เราได้เป็นเศษเกิน ต้องเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของจำนวนคะ ตั้งหาร ห้าสิบสาม ตั้งหารด้วย สิบสอง สิบสอง คูณสี่ เป็น สี่สิบแปด ลบกันเหลือ ห้า เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบ สี่เศษห้าส่วน สิบสอง นั่นเอง ตอนตอบนะคะ เอาสิ่งที่โจทย์ถามมาตอบ เราก็จะได้ว่าใบบุญมีอายุ สี่เศษห้าส่วน สิบสอง ปี เรียบร้อยค่ะ ไปดูตัวอย่างข้อต่อไปกันเลยค่ะ ข้อที่สาม อ่านโจทย์ให้เข้าใจก่อน พาวถมดินในที่ดินแปลงหนึ่งไปแล้ว สองเศษหนึ่งส่วนสองไร่ จะต้องถมอีกเท่าใดจึงจะเต็มพื้นที่ สามเศษสองส่วนห้าไร่ นั่นแสดงว่าสิ่งที่โจทย์ถามเราก็คือว่า จะต้องถมดินอีกเท่าใด เนี่ยสิ่งที่โจทย์ถามจึงจะเต็มพื้นที่ที่โจทย์กำหนดมาให้ว่า สามเศษสองส่วนห้าไร่ถึงจะเต็ม แต่สิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้เรามีอะไรบ้าง พาวน่ะถมดินไปแล้ว ถมดินไปแล้วเนี่ยก็คือเป็นช้อยที่หนึ่งนะคะ ที่โจทย์กำหนดมาให้ แล้วพื้นที่น่ะ พื้นที่ของเขามีทั้งหมดเท่าไหร่ มีพื้นที่ทั้งหมดอยู่เนี่ยเต็มพื้นที่นั่นแสดงว่าพื้นที่ของเขาก็มีอยู่ สามเศษสองส่วนห้าไร่คือพื้นที่ทั้งหมดนั่นเอง ซึ่งถมไปแล้ว สองเศษหนึ่งส่วนสองไร่ จะต้องถมอีกเท่าไหร่ถึงจะเต็ม อ่า ทีนี้มาดูวิธีคิด นี่คือพื้นที่ทั้งหมด อ่า ที่ดินทั้งหมดนะคะ อันนี้ที่ดินทั้งหมด มีอยู่ สามเศษสองส่วนห้าไร่ ทีนี้พาวต้องถม อ่า ขออภัยค่ะ พาวถมที่ไปแล้ว ซึ่ง สองเศษหนึ่งส่วนสอง แน่นอนว่ายังไม่เต็ม ยังไม่เท่ากับพื้นที่ที่โจทย์กำหนดมาให้ นั่นแสดงว่าแท่งที่สองจะต้องสั้นกว่า เพราะฉะนั้น อ่ะ ถมแล้ว ถมไปแล้ว ถมไปแล้วเท่าไหร่ล่ะคะ ถมไปแล้วก็คือ สองเศษหนึ่งส่วนสองไร่ อยากรู้ว่าส่วนเนี่ยตรงเนี้ย พื้นที่ตรงนี้มาจนถึงสิ้นสุดเนี่ย จะต้องถมอีกเท่าไหร่ถึงจะเต็ม ก็จะต้องเอาพื้นที่ทั้งหมดมาลบกับพื้นที่ที่ถมไปแล้ว เราจะได้ประโยคสัญลักษณ์เป็น สามเศษสองส่วนห้าลบ สองเศษหนึ่งส่วนสองเท่ากับช่องว่าง นี่คือประโยคสัญลักษณ์ของโจทย์ข้อที่สามนี้นะคะ ก็คือใช้วิธีลบ อ่ะ วิธีทำ ลอกโจทย์ก่อนเลย พาวถมดินแปลงหนึ่งไปแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าโจทย์แบบนี้ให้เรานำพื้นที่ทั้งหมดมาเขียนก่อน พื้นที่ ทั้งหมดหรือมีพื้นที่ สาม เศษสองส่วนห้าไร่ พาว ถมดิน ไปแล้ว สองเศษหนึ่งส่วนสองไร่ โจทย์ถามว่าจะต้องถมอีกเท่าใด ก็ลอกมา จะต้อง ถมอีก คำว่าเท่าใดไม่ต้องลอกมานะคะ ถึงคำว่าถมอีก อ่ะ ก็ลอกประโยคสัญลักษณ์ของเรามาค่ะ ก็ได้เป็น สามเศษสองส่วนห้า ลบ สองเศษหนึ่งส่วนสอง เท่ากับ เปลี่ยนจำนวนค้าให้เป็นเศษเกินให้หมดก่อน ห้า สามสิบห้า บวกสองก็เป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดส่วนห้า ลบ เศษห้าส่วนสอง ตัวส่วนไม่ ไม่เท่ากัน หาคอรนอ ห้ากับสอง ห้ากับสองไม่มีตัวคูณร่วมน้อยจับคูณกันเลยค่ะ ได้เท่ากับสิบ เพราะฉะนั้นต้องทำให้ส่วนเท่ากับสิบ สิบเจ็ด ส่วนด้วยห้า ห้าคูณอะไรให้ได้สิบ ก็คือห้าคูณสอง ก็นำสองไปคูณทั้งเศษและส่วน ลบกับเศษห้าส่วนสอง สองคูณห้าทั้งเศษและส่วน ได้สองวงเล็บแบบนี้นะคะ หาคำตอบวงเล็บแรกก่อน สิบเจ็ดคูณสองได้สามสิบสี่ ส่วนด้วยสิบ ลบ ห้าคูณห้าก็ได้เป็นยี่สิบห้า ส่วนด้วยสิบ ตัวส่วนเท่ากันแล้วนะคะ อ่านักเรียนเท่ากับ ถ้าเป็นของแบบฝึกหัดนักเรียนนะ ให้เขียนเท่ากับตรงกันลงมานะคะ สามสิบสี่ลบยี่สิบห้า ก็จะเหลือเก้าส่วนด้วยสิบ คำตอบที่เราได้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วก็ตอบได้เลยค่ะ ตอบ จะต้องถมอีก เวลาตอบนะคะ จะต้องเอาสิ่งที่โจทย์ถามมาตอบ จะต้อง ถมอีก เศษเก้าส่วนสิบ ไร่ อ่า เสร็จเรียบร้อยค่ะ มาดูภาระงานที่คุณครูมอบหมายให้เราไปทำนะคะ ก็คือให้อ่านโจทย์ให้เข้าใจก่อน ให้เราทำสองข้อในหน้า สี่สิบเอ็ด กับหน้า สี่สิบสอง เป็นโจทย์ปัญหาสองข้อนะคะ อ่านโจทย์ให้เข้าใจ ให้เข้าใจก่อนว่าโจทย์ถามอะไรเรา โจทย์กำหนดอะไรมาให้ เราจะใช้วิธีอะไรในการหาคำตอบ แล้วได้คำตอบมาเท่าไหร่แสดงวิธีทำลงมาให้เรียบร้อย มีทั้งหมดสองข้อ ซึ่งการเรียนเรื่องโจทย์ปัญหานี้ ถ้าอธิบายไปน้อยบางทีมันอาจจะไม่ได้เพียงพอ แต่เราค่อยๆไปไปเรื่อยๆ เพราะคุณครูพยายามที่จะเลือกโจทย์ให้มันสอดคล้องกับ งานที่เราได้รับมอบหมายแล้ว เพราะฉะนั้นในคาบหน้าก็อาจจะเป็นโจทย์ใหม่ แต่ว่าเรื่องนี้อาจจะสอนนานหน่อย เพราะว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะสำคัญ โจทย์ปัญหาก็คือเราอาจจะต้องนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน หรือเอาเราอาจจะเจอในชีวิตประจำวันหลายๆ หลายๆอย่าง อ่า เพราะฉะนั้นนะคะ มอบหมายให้ทำงานในหน้า สี่สิบเอ็ด กับหน้า สี่สิบสอง ทั้งหมด สอง สองข้อนะ และพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะ อ่า สำหรับวันนี้ครูขอลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ